สวัสดีครับ ดุ๊กนะครับกับ WB 36 garage วันนี้พามาเจาะลึกกันกับเจ้า X4 20d M Sport ดียังไง น่าใช้ยังไง ใช้งานแบบไหนนะครับ เอาแบบครบๆ เต็มๆ ทุกฟังก์ชันกันไปเลย เริ่มต้นกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น X4 แบบ M Sport จากโรงงานนะ M Sport ดูยังไง นี่เลยครับ เขาจะได้ชุดแต่ง M จากโรงงาน ก็คือกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำตรงนี้นะ kidney grille เป็นสีดำกันชนหน้าเป็นแบบ M สังเกตง่ายๆแบบ M เนี่ยก็คือเราจะนับช่องใหญ่ๆได้ 3 ช่อง 1 2 3 นะครับ และการตกแต่งของแบบ M เนี่ยมันจะเน้นสีดำเงา ถัดมาข้างตัวรถล้อนะครับก็จะได้เป็นล้อแบบ M Sport นะครับ คันนี้เป็นลาย 5 ก้านคู่ สังเกตตรงนี้นี่สติกเกอร์ M จะอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะครับ โดยที่ว่ามันจะมี ร่องบุ๋มๆไปอย่างนี้เลยนะ ฮะสำหรับแบบ แปะสติกเกอร์ลงไปโดยเฉพาะ มีแบช M ด้านข้างนะครับ สเกิร์ตข้าง ยาวมาแบบนี้เลย รวมไปถึงกันชนหลังนะครับ ที่จะเป็น diffuser มาให้ด้วยนะครับผมพร้อมทั้งท่อไอเสียออก2เนาะนะฮะแล้วก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงา อันนี้จะเป็นในส่วนของ การตกแต่งแบบ M จากโรงงานภายนอกนะครับ ส่วนภายในเดี๋ยว ไปดูถัดจากนี้นะครับ คราวนี้มาดูออปชันภายนอกตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ด้านหน้ากันเนาะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่เครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงก่อน รุ่นใหม่ๆของ BMW เนี่ยจะเป็นที่ดึงฝากระโปรงแบบ 2 ครั้งนะครับ ก็ไม่ต้องหาสลักล็อกตรงนี้เนาะ มาก็ยกขึ้นได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ สะดวกมาก ถือเป็นฟังก์ชันที่ชอบและอยากให้รถทุกยี่ห้อมี เจ้านี่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ Twin Power Turbo คุยกันมาหลายคลิปแล้วคำว่า Twin Power Turbo ไม่ได้หมายความว่าใช้เทอร์โบ 2 ลูก มันหมายถึงว่าเครื่องยนต์ของ BMW ที่ใช้เทอร์โบเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะใช้ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกก็แล้วแต่ครับ มันจะสแตมป์ว่า Twin Power Turbo เสมอ มันจะประกอบไปด้วยเทอร์โบ หัวฉีดแรงดันสูง แล้วก็เทคโนโลยี วาล์วแปรผันของ BMW นะครับผม 3 อย่างนี้นะครับ มันก็จะสแตมป์ Twin Power Turbo แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ย ข้างบนฝาครอบพลาสติกเนี่ยนะฮะ มันก็จะไว้นับลูกสูบได้เลย 1 2 3 4 นะครับ เครื่องยนต์ของ BM ถ้าเป็น 4 สูบ 6 สูบ 6 สูบเขาจะใช้เป็นแถวเรียงนะ BMW ไม่ใช้เครื่อง V6 จะไปใช้เครื่อง V ตอน V8 นะครับ นะเป็น 6 สูบ inline นะ ไม่มี V6 อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ BMW โอเค ให้แรงม้าสูงสุด 190 แรงม้า เกียร์ไฟฟ้า 8 speed torque อยู่ที่ประมาณ 400 นิวตันเมตร อัตราการสิ้นเปลือง โดยเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ 15-18 กิโลเมตรต่อลิตร 15-18 นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเท้า บางท่านก็ไปถึง 20 ขับแบบเรื่อยๆ ชิลๆ แต่ที่แน่นอนก็คือมันประหยัดน้ำมันมากๆ อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ทนมากๆสำหรับเครื่องยนต์ BM ลูกนี้นะ เพราะว่าใช้ในทั้ง 520D 320D นะครับ X3 นะฮะ การดูแลไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวอยากให้ดูอีกนิดนึงสำหรับห้องเครื่องด้านหน้า ด้วยความที่ว่า BM เนี่ยแบตเตอรี่เขาอยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาจะชาร์จ หรือจะจัมแบตให้คันอื่นเนี่ย ขั้วบวกมันจะตรงนี้ นะขั้วบวกอยู่นี่นะ แล้วก็ขั้วลบเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นแท่งนะครับ อย่างนี้ นี่ของคันนี้ขั้วลบจะอยู่ตรงนี้ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้แหละสำหรับขั้วลบมันจะติดตั้งอยู่ไม่ห่างกันมากนะครับ ก็บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เติมน้ำฉีดกระจก ไม่มีอะไรครับ ดูแลง่ายๆ แค่นี้ และที่สำคัญ BMW คันนี้ มี BSI อยู่ถึง 30 เดือนมีนาปีหน้า เพราะฉะนั้นก็ยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ฟรีนะครับ ยังดูแลในศูนย์ได้ มีอะไรศูนย์เปลี่ยนให้นะครับ ยาวไปจนถึง 120,000 กิโล คันนี้เพิ่งใหม่แค่ 61,000 61,000 ยังได้ BSI ถึง 120,000 warranty อีกนะครับ ก็ครบๆกันไป warranty ก็ต่อได้ด้วยนะ อ่ะตอนนี้ขอปิดฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับ ฝากระโปรงหน้าเนี่ย วิธีปิดนะก็คือ ลงมาแล้วก็ ทิ้งลงไปแบบนี้เลย ส่งไปนิดนึง เพื่อที่ว่าให้ฝากระโปรงเขาสนิท ถ้าไม่สนิท รถมันมีความเร็วเนาะมันใช้ความเร็วได้สูง มันอาจจะ งัดขึ้นได้นะครับ อันตรายนะ เราต้องปิดให้สนิท นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 นะ เป็น CBU อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ออปชันแตกต่างจากตัวประกอบใน ได้กุญแจใหญ่นะครับผม ได้แอร์3โซนนะฮะ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ฟังก์ชันที่ดุกชอบมากๆ อันนึงเลยก็คือ คันนี้เนี่ยเขาจะได้ไฟหน้า Adaptive LED นะ ซึ่งก็เป็นรองจากไฟเลเซอร์ที่มีอยู่ในพวกซีรีส์ 7 นะครับ เลี้ยวตามพวงมาลัย นะฮะ เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มี Cornering Light นะครับ แล้วก็ได้เป็นแบบ Full LED สว่างมากใช้คำว่าสว่างมากๆ แล้วก็ปลอดภัยมากๆ คือพอเวลามีรถสวนมาเนี่ยเขาจะหักมุมของไฟซ้ายให้ลงให้เป็นไฟต่ำตัวไฟขวายังเป็นไฟสูงอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดนะ ทัศนวิสัยเราไม่เสีย นะครับ แล้วก็ไม่แยงตาชาวบ้าน อันเนี้ยคือระบบไฟหน้าอัจฉริยะของ BMW เรียกว่า Adaptive LED with Auto High Beam นะครับนะถัดมา จุดเด่นคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือยางครับผมซื้อรถมือ2เนี่ยเราก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเสียค่ายางใช่ไหมฮะคันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับดูตรงนี้ดีกว่าล้อหลังกันบ้าง 245 50 ขอบ 19 ยางใหม่ 4 เส้นนะครับใช้คำว่ายางใหม่ทั้ง 4 เส้น สเปคโรงงานด้วยก็คือ Pirelli Cinturato P7 เบิกใหม่เองก็ต้องมีครับเกือบ 60,000 ครับเราก็จะประหยัดตรงนี้ไปด้านข้างตัวรถเรียบร้อยแล้วอ้าวลืมนิดนึงเดินเลยไหมใต้สัญลักษณ์ M เราจะเห็นจะมีช่องอากาศตรงนี้นะครับผมเราจะเรียกว่า Air Breather นะ ศัพท์ของ BM เขาอีกแหละ ก็คือจะมี ช่อง Air Curtain ที่ลมผ่านทางด้านหน้ากันชนหน้านะแล้วก็ให้มันตีอ้อมอย่างนี้แล้วก็เข้าออกตรงรูนี้เพื่อที่จะได้มีความ aerodynamic มากขึ้นช่วยในการประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็ลดแรงเสียดทานอากาศนะครับดูด้านข้างอ่ะดูมุมแบบข้างๆเต็มเนาะ SUV ทรงคูเป้ก็คือท้ายลาดศัพท์ของ BMW เราเรียกรถแบบนี้ว่ารถ SAC ก็คือ Sport Activity Coupe เห็นไหม BM ชอบบัญญัติศัพท์อะไรประมาณนี้รถสปอร์ตทรงคูเป้ใช้ในกิจกรรมวันหยุดนะครับก็ท้ายลาดแบบนี้สวยขึ้นสปอร์ตขึ้นนะครับดูดีมากขึ้น นะฮะมาดูท้ายรถกันต่อครับผมสำหรับท้ายรถนะครับนี่เด่นมากๆเลยคือไฟเบรกเขาเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นรูปตัว L แบบนี้นะแล้วเห็นชัดมากๆตอนกลางคืนมาพร้อมกับโลโก้ X4 นะครับ X-Drive 20D ก็ 20D ก็เป็น tier เขาเนาะ X-Drive ก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อของ BMW ถ่ายทอดกำลังจากล้อคู่หน้าไปล้อคู่หลังได้อิสระสมองกลเขาสั่งเอาว่าแบบไหนปลอดภัยสุดและประหยัดน้ำมันมากที่สุดเขาก็จะเป็นแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะเกาะถนนมากๆนะครับกล้องมองหลังก็มีให้เซ็นเซอร์รอบคันฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดได้หลายวิธีวิธีแรกก็คือสวิตช์ภายในรถนะครับกดกุญแจแบบนี้นี่ ปุ่มนี้ นะครับ หรือใช้ kick sensor นะฮะก็ แกว่งเท้าไปแบบนี้ เราก็จะปิดลงมาทำได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ นะแต่เดี๋ยวเราขอที เราจะได้ดูที่เก็บของว่า มันกว้างขวางขนาดไหนนะครับ ช่องเก็บของใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้สบายๆแล้วถ้ามันยังใหญ่ไม่พอก็พับเบาะได้นี่ที่พับเบาะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็แค่ดึง2ด้าน กว้างขึ้นอีกแล้วก็เอา partition ตรงนี้ออก ตบขึ้นนะฮะแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลย เจ้าเนี่ยมันเก็บไว้ใต้ ตัวถาดรองนี้ได้นะ สบายๆนะครับ ก็ได้ที่เก็บของใหญ่ๆใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้นะครับนะ มันเป็นรถที่ใช้งานได้ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเก็บก็แค่นี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างคนขับกันต่อครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ คันนี้มันมี Smart Key ด้วย นั่นก็คือเรียกว่าระบบ Comfort Access นะฮะ ก็คือปลดล็อกกับล็อกรถจากมือจับได้เลย ให้มาดูตรงนี้เนี่ยนี่สัญลักษณ์ขีดๆแบบนี้นะครับ ก็แค่เอามือวางไปนะฮะ ตัวรถก็จะล็อก แล้วก็ถ้าปลดล็อกก็สอดมือแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปลดล็อก แล้วสำคัญมาก คันนี้มันมีแบบเนี้ยที่ประตูทั้ง 4 บาน คือเราอยากจะล็อกรถจากหลังรถก็ได้ ปลดล็อกแล้วหยิบของที่หลังรถโดยที่ไม่ต้องเดินมาประตูหน้าก็ได้ มันสะดวกนะครับ นี่เปิดมาในรถกันแล้วนะครับ M Sport ภายในมันจะตกแต่งด้วยลายคล้ายๆแบบนี้ แถบอลูมิเนียมลายนี้เราจะเรียกว่าลาย tetragon นะครับ ก็คือ tetra ก็คือสี่เหลี่ยม มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเล็กๆ บางคันก็จะเป็นลายหกเหลี่ยมนะครับ เรียก hexagon นะฮะ ตกแต่งด้วยหนังสีดำ soft touch สีดำ แล้วก็พวงมาลัยครับ พวงมาลัย M Sport นี่ ก็จะเป็น3ก้านแบบนี้นะฮะ แล้วก็เบาะแบบ M Sport มันจะมีที่รองต้นขานะครับ นี่ก็เผื่อว่าใครที่ตัวสูงขายาว ตัวนี้มันก็จะช่วยรับกับสรีระเรามากขึ้น เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า Memory ฝั่งคนขับนะครับ Memory ก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่แผงประตูก็จะมีรูปตัว X นะครับ สวยงามครับ รวมไปถึงคันนี้ได้เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผม เสียงดีมากๆ ไว้ใช้ตอนเดินทางเนี่ยหรือรถติดๆเนี่ย ฟินเลยสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับนะครับ สตาร์ทเครื่องกัน เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลย โอเค คันนี้ไมล์ 61,000 นะ ไมล์น้อยมากๆ รถปี 2019 BSI ก็ยังมี มาดูออปชันฟังก์ชันกันต่อนะครับผม ก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟเนาะ insert จะได้เห็นชัดๆนะครับผม ตัดหมอกหน้า fog lamp ก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับ รวมถึง parking light พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้มี paddle shift มาให้นะครับ นี่ ลบบวกนะ ด้านซ้ายเป็น cruise control แบบ adaptive นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโหมดเพิ่มลดเสียงโทรศัพท์ต่างๆ หากให้เห็นชัดๆ ตรงนี้เป็นปัดน้ำฝนนะครับผม ออโต้เนี่ยก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้นะ ไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนี่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ high beam จะเป็นปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ auto high beam เนาะ เราต้องสั่งการเขานิดนึง หน้าปัดนะเป็น LED นะครับ เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับผม ก็บอกทุกอย่าง แล้วก็ที่อยากให้ดูว่าประหยัดน้ำมันขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ เกณฑ์น้ำมันนะ 1 ใน 4 วิ่งได้อีก 245 กิโล มี1ใน4นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคูณ4เข้าไปก็ถังหนึ่งก็1,000กิโลเห็นไปได้สบายๆนะ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้ว ด้านข้างมี blind spot ให้นะครับก็ safety ข้างบน อ้าว sunroof ลองเปิดหนาวแล้วเหมาะสำหรับไปเที่ยวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้ Sport SUV นะดีเซลขับ4โอ้ เปียๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมซันรูฟปุ่ม SOS อันนี้ก็จะเป็น โทรฉุกเฉินนะครับผมเวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือเกิด เหตุอะไรที่ เราต้องการประสานงานเนี่ยก็กดปุ่มนี้เดี๋ยวตัวรถเขาโทรเข้า BMW Contact Center เลยนะครับหน้าจอหลัก เป็นทัชสกรีนนะนี่ ตามเมนูเลยวิทยุ โทรศัพท์ แผนที่ นะฮะ Connected Drive My Vehicle แล้วก็การแจ้งเตือนสำคัญมากๆก็คือนี่เลยเจ้า My Vehicle เพราะว่ามันจะมีการ setting เกี่ยวกับตัวรถอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ Ambient Light นี่ใช้คำว่า Ambient Light เนี่ยนะ Interior เนี่ย เราเลือกได้ 12 แบบ นะครับ สีทองแดงสีขาว สีฟ้า นะครับสีม่วงเดี๋ยว ตรงตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับขอบสีม่วงจางๆเห็นไหมก็คือตามที่เขาโชว์ในกราฟิกตรงนี้เลยนะครับเปิดเป็นสีม่วงไว้ก่อนแล้วกันถ้ากลางคืนจะสวยมากนะครับอันนี้พอดีเรามาถ่ายตอนช่วงเย็นๆเนาะหน้าจอไวครับทัชสกรีนนะฮะการสั่นพวงมาลัยล็อกประตูต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนก็จะ ถามว่ารถคันนี้ service อะไรมาบ้าง เราสามารถดูที่ status ได้เลยครับ แล้วก็มาที่ตัวรถนะ Service History เห็นไหมฮะ ประวัติ Service วันที่ 6 เดือนตุลา 12 เดือนกรกฎา นะครับอ่ะ12 เดือนกรกฎาทำอะไรไป อ๋อ เปลี่ยนน้ำมันเบรก เห็นไหมฮะ เพราะรถมี BSI ต้องเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับ สะดวกมากๆนะครับนึกไม่ออกก็กด Home นะครับ ถัดมา นี่ปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะ แล้วก็นี่ Auto Start Stop ถ้าใครไม่อยากให้รถมันติดติดดับๆอ่ะขึ้นรถมาเนี่ยกดตัวนี้ไปก่อนเลย คราวนี้รถก็จะติดติดตลอดนะครับ หรือว่าอยากใครอยากให้มันช่วยประหยัดก็ กดให้ไฟมันไม่ติด ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับ ระบบ Safety นะครับเนี่ย Intelligent Safety ของเจ้า X4 นะ จะเซตยังไงก็เดี๋ยวเซตได้ เซตเฉพาะตอนจอดแล้วเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิทยุนะฮะที่เล่น DVD ได้นะครับ เล่นเพลงผ่านบลูทูธได้ แต่ ที่หลายๆคนไม่รู้ ก็คือไอ้เจ้าไอ้1 2 3 4 5เนี่ย ตัวนี้เราเรียกปุ่ม Hotkey มันสามารถตั้งเป็นปุ่มลัดได้นะเนี่ยอันนี้หน้าจออยู่หน้าเมนูหลักเนาะ ดุกตั้งหมายเลข1ไว้ว่าให้เป็นหน้า Service เราอยากรู้เรากดเลย กดเลข1นี่ Service History วิธีก็คืออยู่หน้าไหนแล้วก็กดหน้านั้นค้างไว้นะกดเลขค้างไว้นะครับ มันก็จะเป็นคีย์ลัดไปหน้านั้นอัตโนมัติ สะดวกครับผมนะแอร์ คันนี้เนี่ย แยกเป็น 3 โซน ก็คือ คนขับด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง อยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่เลือกปรับกันเองนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น wireless charging เล่นเพลงผ่าน USB เนาะก็ USB เสียบนี่นะครับ ปุ่ม iDrive ก็ปรับหน้าจอตรงนี้ก็ได้หรือว่าทัชสกรีนเอาก็ได้ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วฟังก์ชันพวกนี้ ถัดมานี่ โหมดการขับขี่ สปอร์ต เวลากดสปอร์ตเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมฮะ หน้าปัดก็จะเปลี่ยน นะครับ Comfort ซึ่งเป็นโหมด standard ก็จะหน้าจอปกติ แล้วก็ Eco Pro โหมดประหยัดน้ำมันมันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับ หลักๆเราก็ใช้ Comfort ไปเรื่อยๆ สบายๆ ตรงนี้ ปุ่มตัว P เนี่ย ก็จะเป็น Parking Sensor นะครับ ถ้าหากว่า เราปิดเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คือเปิดอยู่เนาะ ถ้าปิดก็คือไม่อยากให้เซ็นเซอร์มันดัง ไว้ใช้ตอนเวลารถติดมากๆ ที่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเราฟิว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 เป็นเซ็นเซอร์มันจะดังน่ารำคาญเราก็ปิดระบบได้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่าง ตัวเนี้ยที่เป็นรูปรถลงเขาเนี่ย เราเรียกฟังก์ชันนี้ว่า Hill Descent Control นะครับ ก็คือควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เวลาเราลงทางชันบางทีเนี่ย มัน ลงแบบเหยียบเบรกแล้วมันก็ไม่อยู่มันก็ไหลลงเรื่อยๆมันอันตราย เราสามารถใช้ตัวนี้ควบคุมได้นะครับ แบบที่ว่า ค่อยๆลงเขาจะจับปล่อยจับปล่อยเอง ความเร็วก็เซตได้ 5 กิโลเมตร 7 กิโลเมตรอะไรก็ เซตได้ครับ maximum 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่องเก็บของก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ใส่ของได้เยอะอยู่ มี USB อยู่ตรงนี้ให้ แล้วก็มีไฟให้นะครับ ในส่วนของการขับขี่ ขับสบายครับ นุ่ม แรงก็ได้ ช้าก็ได้ เป็นรถสารพัดประโยชน์นะครับ การทรงตัวดีอยู่แล้วตามสไตล์ BMW นะฮะ ประหยัดน้ำมันโคตรโคตร <laughs> ใช้คำว่าโคตรโคตร คราวนี้เดี๋ยวนั่งข้างหลังเป็นยังไง ไปดูกันครับ อ่ะ มานั่งข้างหลังกันแล้วนะครับ Headroom นี่เหลือประมาณ 1 ฝ่ามืออย่างนี้เลย นี่ประมาณนี้นะ 1 ฝ่ามือดุกนะ ดุกสูง 172 หนัก 90 เพราะฉะนั้นถ้าใครสูงกว่าดุกประมาณ 10 เซน หัวก็จะติด ด้วยความที่หลังคาเขาเป็นคูเป้ นะครับ นั่งข้างหลังเนี่ย ตรงนี้มันชิดนิดนึง แต่นั่งสบายไหมนั่งสบายนะครับ ที่วางขา คือระยะการวางขามันเท่า X3 แหละ แต่ระยะหัวมันน้อยกว่าหน่อยนะครับ ข้างหลังมีนี่ ที่แขวนเสื้อมาให้ นะฮะไม่ได้มีเป็น มือจับนะแต่เป็นที่แขวนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือมาให้แยกซ้ายขวาเป็นส่วนตัวสัญลักษณ์ตัว X ที่แผงประตูก็ยังมีช่องใส่ขวดน้ำ นะครับ แอร์ด้านหลังเนาะมีอยู่แล้วนะฮะ มี ปลั๊กจุดบุหรี่ไว้เสียบชาร์จ iPad ได้ รวมไปถึง นี่ ที่วางแขนพร้อมช่องใส่แก้วน้ำตรงกลางกรณีที่นั่งไปกัน 3-4 คน จุดยึดเบาะเด็กมี 2 จุดปลอดภัยอยู่แล้ว นั่งสบายนะครับ เป็นคนขับ โอเคสนุกสนานสบายนั่งก็ได้ ไปกันได้ 4-5 คนเดินทางได้สบายๆที่เก็บของใหญ่พอสมควรเลยแหละก็ ยัดใส่ได้อีกถ้าไม่พอใจก็ติดแร็กเพิ่มเข้าไป นะครับราคาดีสุดๆปี 19 ไมล์ 61,000 เราขายแค่ 1,699,000 เดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถครับว่า เหมาะกับใคร นะครับใช้งานแบบไหนได้ดีแบบสุดๆนะฮะ เจาะลึกกันไปโดยละเอียดกันแล้วนะครับกับ X4 20d M Sport คันนี้นะ ทวนกันก่อนนะรถปี 2019 นะครับมือเดียวเลขไมล์ 61,000 กว่าๆณวันที่ถ่าย 61,000 กว่าๆนะครับ BSI ถึงมีนาปีหน้าสิ้นเดือนนะรวมไปถึง warranty ด้วยเพราะฉะนั้นมีอะไรเข้าศูนย์ เปลี่ยนทุกอย่างได้ฟรีหมดนะครับ ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะฮะตามเงื่อนไข BSI และ warranty ราคา 1,699,000 ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะสำหรับ X4 สภาพนี้ไม่แบบนี้นะจัดไฟแนนซ์ได้ล้นถ้าเครดิตดีนะครับใครอยาก ออกรถ0 บาทก็สามารถทำได้และคราวนี้มาดูดีกว่ามันเหมาะใครครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับผมใช้งานได้สบายๆบ้านไหนอยากหารถประหยัดน้ำมันฟรีค่าใช้จ่ายเจ้านี่ตอบโจทย์พร้อมเที่ยวสุดๆแล้ว ถูกขนาดนี้ไม่มีแล้วสนใจยังไงคอมเมนต์มาคุยกันโทรมาตามเบอร์ที่ลงไว้หรือ @WB 36 garage ได้เลยครับผม คุ้มโคตรๆคันนี้บอกได้เลย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so.